ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาทำให้ดูเคสของการที่เราลงทุนไปแล้วนะคะ แล้วเราก็จะปิดปุ่มลงทุนใช่ไหมคะ เวลา 2 อาทิตย์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ก็คืออยากให้ทุกคนเห็นว่ายอดเงินลงทุนคงเหลือเนี่ยค่ะ ก็คือ 585 นะคะ แต่ความจริงแล้วนะคะ มันเกิดจากการที่เราลงทุนที่ ส่วนตัวเนี่ยนะคะ อันนี้เมื่อปิดปุ่มไปแล้วนะคะ แล้วก็เงินลงทุนออกมาแล้วนะคะ มันจะกลายเป็นการมองไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูยอดเงินคงเหลือกันนะคะ ในนี้นะคะ แทรกนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะกดปุ่มสีเขียวลงทุนซ้ำนะคะ 500 นั้นก็จะลงทุนซ้ำทันทีนะคะ เราจะเห็นได้ว่ามันจะมีทั้งนะคะ รายได้ที่ไถ่ถอนนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ รายได้ที่ไถ่ถอน ถ้าเราจะถอนรายได้ก็คือแยกเป็น 85 เหรียญนะคะ แล้วก็เงินลงทุนของฉันเนี่ยมันออกมาแล้วนะคะ 500 นะคะ เราจะไปดูว่าเราลงทุนตอนไหนแล้วมันออกมาเมื่อไหร่นะคะ เราก็ไปดูตรงเงินกู้นะคะ แล้วก็ดูเพิ่มเติมนะคะ เรากดดูเพิ่มเติม เราจะเห็นได้ว่าเงินลงทุนเราเนี่ย 500 นะ แล้วก็ลงทุนไปวันที่ 5 ตอน 4 ทุ่ม ก็คือเมื่อคืนนี้มันจะครบรอบ 14 วันนะคะ ซึ่งเราปิดปุ่มตอนวันที่ 10 อะไรประมาณนี้นะคะ 14 วันเมื่อเงินออกมานะคะ ก็คือเมื่อคืนนี้รายได้สะสมของเราก็คือเนี่ย 70 นะคะ ก็แปลว่า 500 นะคะ ก็จะได้วันละ 5 เหรียญ 5 เหรียญไปคูณ 7 5 7 35 นะคะ ชนะอาทิตย์หนึ่งได้ 35 นะคะ 2 อาทิตย์ก็คือ 70 นะคะ เป๊ะๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เราเนี่ยจะทำยังไงกับตรงนี้ เรามีความตั้งใจนะคะ ว่าเราอะจะทำให้ดูนะคะ ก็คือไปที่กำไรนะคะ ยอดเงินคงเหลือ เราจะทำการไถ่ถอน 500 นี้ออกมาทั้งหมดนะคะ แล้วลงทุนซ้ำเข้าไปนะคะ แล้วก็ ถอนรายได้ที่ถอนด้วย ก็คือจะทำทั้ง 3 ตัวนี้ให้เห็นเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราเงินลงทุนด้านบนนะคะ เราเห็นไหมคะ เนี่ย คือถ้าเราไถ่ถอนเราก็กดปุ่มไถ่ถอนเลย แล้วก็ทั้งหมดนะคะ ตกลงนะคะ ดูนิดนึงไปแล้วนะคะ มันก็จะไปอยู่ที่กระเป๋าเงินของเราไวมากนะคะ ไถ่ถอนมันจะไว มันแค่แบบโอนจากพูลตรงกลางนะคะ มาสู่ที่ wallet ของเรานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูกลับย้อนไปดูนะคะกำไรนะคะ แล้วเราก็จะถอนรายได้ที่ถอน เพราะอันเนี้ยมันถอนทุนออกไปแล้วนะคะ คือถ้าเราถอนรายได้ที่ถอนหรือไม่ถอนนะคะ ก็ไม่มีปัญหานะคะ ก็คือเราก็จะถอนทั้งหมดนะคะอย่าลืมว่าเราก็จะเสีย 5% นะคะ ขั้นต่ำนะคะเขาก็โอเค อธิบายให้เราเข้าใจนะคะ ค่าบริการจับคู่ของเขานะคะ 5% ก็ เขาคิดที่ 4 เหรียญกว่านะคะ มันจะเป็นรายละเอียดทั้งหมดเลยนะคะ เสร็จนะคะ เราจะลงทุนซ้ำหรือเปล่าเนี่ย มันก็เลือกสิทธิของเรานะคะ เราไปที่กระเป๋าเงินนะคะ เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งนะคะ มันก็จะออกมาที่ 500 กว่า ถูกไหม 585 เมื่อกี้นะคะ เราจะไปที่เงินกู้ค่ะ นะคะ แล้วเราจะไปลงทุนซ้ำเนี่ยค่ะ ตรงนี้เรากะว่าเราจะลงทุนซ้ำที่ 200 นะคะ เห็นไหมคะ เงินออกไปที่กระเป๋าแล้ว เราก็ย้อนกลับไปเลย เราก็ทำลงทุนนะคะ ที่ 200 เราไม่เอา เราเปลี่ยนเป็น 300 ดีกว่านะคะ เราเปลี่ยนใจเป็น 300 นะคะ แล้วเราก็กดลงทุนเลยนะคะ ซึ่งเราก็ควรจะมี BNB ค่า BNB นะคะ หรือว่าค่าแก๊สนะคะ ค่าธรรมเนียมนะคะ ก็จะอยู่ที่ 0.03 ตัวแล้วก็ 35 นะคะ เราก็ไปขั้นตอนต่อไปนะคะ แล้วก็ใส่รหัสผ่านเลยค่ะ แล้วก็โอเคไปนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็จะมาดูได้ว่าเรากลับม้วนกลับมาลงทุนเนี่ยนะคะ300คือเราถอนออกไปแล้วนะ ถอนไปทุกอย่างเลยแล้วเอากลับมาแค่300นะคะ คือเวลาที่เราจะปิดปุ่มนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ ที่เราจะปิดปุ่มนะคะ ทุกคนเห็นเนาะ นะคะ ถ้าเราปิดปุ่มนะคะ เราแค่ปิดปุ่มก่อนที่มันจะถึง7วันนะคะ สัก6วันนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็จำไม่ได้นะคะว่าเราปิดปุ่มเพราะว่ามันก็จะงอกมาในช่องกำไรนะคะ หลังจากทุนที่มันเด้งออกมานะคะ แล้วก็การดูว่าเราได้รายได้ยังไงต่อวันนะคะ ก็เราสามารถเข้าไปดูได้2ทางนะคะ รายได้เมื่อวานนะคะ มันจะมีรายละเอียดขึ้นมาเลยว่าแปลงแล้วนี่คือเราลงทุนส่วนตัวก็คือ5เหรียญใช่ไหมคะ แล้วก็รายได้จากการเชิญโดยตรงนะคะ ก็คือ 0.15 แปลว่าคนที่ต่อเรา100เหรียญ เพราะมัน 15% มันก็จะก็ 0.15 นะคะ รายได้ทางอ้อมเราเดาได้เลยว่าเขาลง 400 เหรียญ เพราะว่ามันได้ 10% นะคะ ก็คือ 0.4 รายได้จากการจัดการเราไม่ได้เป็น GM ฉะนั้นตรงส่วนนี้จะไม่มีนะคะ เราสามารถไปดูตรงผลประโยชน์ของทีมได้นะคะ กดตรงนี้เข้าไปนะคะ 7.7 เนี่ยน่าจะเป็นรายได้รวมของการที่เราได้จากการเชิญโดยตรงแล้วก็ทางอ้อมนะคะ รวมทั้งหมดตั้งแต่ที่เราทำมานะคะแต่ตอนนี้มันก็จะไม่อัปเดตแล้วเพราะว่าเราไปลงทุนใหม่เรียบร้อยนะคะ เราสามารถดูรายละเอียดได้ทุกอย่างนะคะ ถ้าคุณเป็น GM เนี่ยมันจะขึ้นทางด้านบนจากรายได้รวมทีมนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นตำแหน่ง นะคะ แต่ถ้าไม่เป็นตำแหน่งตรงนี้มันก็จะไม่ขึ้นตำแหน่งอะไรเลยนะคะ อันนี้ก็คร่าวๆนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ